หันสะบัดมาหนึ่งสอง
君の虜になってしまえばきっと。
สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เนื่องจากวันนั้นเนี่ยที่ไปแข่งกันที่บ่อไทยนานานะครับ
ปลาไม่กินเบ็ดครับ ฝนตก
ไม่ค่อยได้ปลากันแล้วก็มีอุปสรรคมากมายเลย อย่างแรกเลยก็คือปลาเพิ่งปล่อยไปไปมันทำให้แบบปลาใหม่ไปกวนปลาเก่ามันก็เลยตื่นนะครับ แล้วก็สภาพอากาศด้วยนะครับ แต่วันนั้นอ่ะด้วยความเก่งของผมนะครับผมก็ยังเอาชนะพี่เล็กไปได้ด้วยปลาหนึ่งตัวนะครับ
ปรากฏว่าผู้ชนะนะครับ นี่ครับน้องเต้หรือช่างเต้เรานี่เองนะครับ จะต้องมีการทำโทษนะแต่ขออุบไว้ก่อนว่าจะทำโทษอะไรนะครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับจะมีเซอร์ไพรส์พี่เล็กกันอันแรกเลยก็บนหัวผมนี่เป็นวิกนะครับอ่าอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็น เสื้อนะครับโอ้โหสวยงามนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเลือกกันว่าจะเอาตัวไหนดีนะครับโอ้โหเป็นตัวนี้เป็นสายเดี่ยวเลยนะครับ โชว์แบบโชว์ร่องหน่อยนึง อ่าแบบนี้นะครับผมอันนี้อะไรเนี่ย นี่เป็นเสื้อขนเป็ดนะครับขนเป็ดหรือขนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ย อ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าพี่เล็กจะแต่งตัวออกมาแล้วเป็นยังไงเป็นบทลงโทษของของพี่เล็กนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน เล็กวันนี้มีอะไรมาเซอร์ไพรส์พี่เล็กด้วยพี่เล็กจำได้ไหม
ว่า ไม่ได้
จำได้อ่ะ
กูแกล้งแพ้
จะแกล้งจะเต็มใจก็ยังไงก็แพ้แหละ
กูไง
พี่เล็ก
ว่าว่า
ให้พี่เลือกเลยพี่พี่ถนัดสไตล์ไหนอะ
นี่เสื้อหมาเสื้อคนเนี่ย
พี่
มันจะขาดไหมเนี่ย เดี๋ยวไปรอดูผมแปลงโฉมก่อนนะครับ เออ
พี่ยอด
เล็กต้องเหมาะกับตัวนี้ครับ
พี่เล็กเหมาะกับตัวนี้
ไอ้เต้มึงหาเสื้ออะไรกูใส่เนี่ย เอาหาที่เต้
ไหนพี่เล็ก
กูมันตึงเลย
พี่เล็กยั่วยวนดิ
มันมองไม่เห็นน่ะมันปิดตรงไหนเปิดไหนอะ
อ่า
บ้า
นี่นะครับถ่ายแขนแขนที่ออกไปไหม ใส่
ดันตรงไหนวะ เนี่ยมันก็หล่นอีกอ่ะ
เออนี่แหละอยู่อย่างนี้แหละดีอย่างเงี้ย
ต้องไปเดินรอบตลาดปากน้ำอ่ะ
คนเขาจะตกใจ
มึงถามว่าให้ค่าตัวกูไหนดีวะเดี๋ยวกูจะไปเดินเลย
เอาไหมเล็ก
ว่า
จ้างห้าร้อยนะแล้วเดินรอบตลาดปากน้ำเอาไหมชุดเนี้ย
ครับ โอ้โห ไม่เอาอะครับ
โอเคเอาไหม สุดยอด
สวัสดีค่ะนี่น้องเล็กกี้นะคะตอนนี้หนูโสดนะจ๊ะสนใจติดต่อได้นะคะวันนี้จะมาขายอุปกรณ์ตกปลานะคะอ่าขายกันเบ็ดก่อนค่ะเดี๋ยวกันอย่าเพิ่งกูบอกให้มึงเอาไว้นี่มา ไหนๆจะทำบ้าแล้วก็บ้าเลยเอาลูกโป่งมาสองลูกมึงใส่น้ำแล้วเดี๋ยวมีการ นี่นะคะวันนี้น้องนิกกี้จะมาเทคันนะคะ แล้วมันจะเด้งมันจะมีผลนี่ว่าที่มาถ่ายเล่นอย่างนี้จริงๆเนี่ยเวลากูจะหลอนพวกมึงพวกมึงก็ไม่หลอน
เออให้มันปิดข้างนึงแหละ
คุยไม่ได้ เอา เอาแบบผู้หญิงอ่อนหวาน
คำรามเลย
ออกเฉยเลยอ่ะ
เฮ้ย
พี่เล็กตด
เสียดายกางเกงเกงไม่กางเกงไม่เซ็กซี่เลย
อ้าว
เฮ้ยใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แค่นี้แหละคนดูก็จะอ้วกอ่ะ
พาน้องนิกกี้ไปตกปลาหน่อย
เดี๋ยวพาเล็กกี้ตกปลา
เวรกรรมจริงๆ
โอ๊ย
เฮ้ยบ้าไปแล้ว
เป็นเป็นไงบ้างพี่เล็กการทำโทษครั้งนี้
งวดที่แล้วแพ้พี่เต้ครับเลยโดนทำโทษครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ น้องนิกกี้จะตกปลาแล้ว
รถใครอะพี่
พอเหอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้านะครับก็จะมีแมตช์ล้างตานะครับผมก็พี่เล็กนะครับแมตช์ล้างตาครับที่บึงปราการนะครับเดี๋ยวคอยติดตามชมครับผม
แฮ่
ฝากน้าๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ